Cyber Cyber Security ไม่ใช่ Security เหรอ Cyber สส Spartan ไม่ใช่ Cyber อะไรวะ Cyber Space Cyber Space ก็คือพื้นที่เสมือนจริงสร้างจากเครือข่ายคอมพิวเตอร์ Cyber Space Space Titan Space Troop กองทัพอวกาศ Space Trap กับดักอวกาศ Space Travel เดินทางในอวกาศ Travel Guide โอเค ไกด์ท่องเที่ยว Guidebook หนังสือแนะนำ Guidebook Book Book Fair Book Fair งานหนังสือแล้วก็ fair deal deal ที่แฟร์ โอเค อีกสักข้อหนึ่ง Red กับ Daycare Red Eye ปะตาแดง Red Red Eye Red Eye โอเค ตาแดง มันแปลว่าตาแดงตรงตัวไหมวะ มีความหมายได้หลายอย่าง ได้แก่ตาแดงภาวะของดวงตาที่เห็นเป็นสีแดง หรือเที่ยวบินกลางคืน เที่ยวบินกลางคืนใช้คำว่า red eye ได้ โอเค eye contact contact lens eye contact ไม่ใช่ eye candy อาหารตา eye candy แปลว่าอาหารตา candy cane ปะ candy cane ก็คือไอ้หนังคริสต์มาสที่มันโค้งๆ candy cane ภาษาไทยคืออะไรวะ candy cane ก็คือลูกอมไม้เท้า ลูกอมที่มีลักษณะเป็นไม้เท้า cane แปลว่าไม้เท้าใช่ไหม cane sugar เขียน sugar ผิดเหรอ cane sugar โอเค น้ำตาลอ้อย cane แปลว่าอ้อยได้ด้วยใช่ไหม cane แปลได้ว่าทั้งอ้อยแล้วก็ไม้เท้านะครับ sugar sugar daddy มันไม่น่าใช่ว่า daddy daycare daycare ฝาก daddy daycare หมายถึงสถานรับเลี้ยงดู รับเลี้ยงดูเด็ก sugar daddy daddy daycare ได้จริงวะ What the fuck is a daddy daycare daddy daycare daddy daycare คือชื่อหนัง โอเคครับ ส่วน sugar daddy ก็คือแบบเสี่ย เสี่ยเลี้ยงสาวๆ sugar daddy เฮ้ยฝากทุกคนไปด้วยครับ ชุดทำงาน ใครชื่นชอบคอนเทนต์ กดลิงก์ Shopee ได้ซ้ายล่าง ผมได้ค่าคอมตัวละสิบบาท ผมครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย